Hi Hello นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูก็จะพาดเด็กๆนะคะไปฝึกท่องคำศัพท์กันเหมือนเดิมเลยนะคะตามใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะในสัปดาห์ที่11นะคะไปดูกันเลยค่ะ Cup C U P Cup ถ้วยกาแฟ Cup C U P. Cafe. Cut. See you tea cut. Tat. Cut. See you tea cut. Tat. the a the dad. Paw. Dad. D a the -d dad. -paw. D -d -d Paw. Dance. D. -a -d, -d -paw. A N C E Dance Ten Ram Dance B A N C E Dance Ten Ram Date D E S K Date t o d a e s e D E S K Date โตเด็กๆทุกคนเก่งมากเลยนะคะอย่าลืมนะคะฝึกท่องจำบ่อยๆนะคะจะได้จำได้แม่นๆนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะคึ้ยบาย